ยุพาเอวสาปูหุ
น้องมาอยู่ไทยไหมคะ ไปเที่ยวก่อนค่ะ ถ้าชอบก็ให้อยู่เฮาสิบ่บังคับเขาแล้วแต่
ชุดจ้าเอานึกว่าชมเพื่อน
แล้วแต่เขาอยากจะอยู่นะคะ
ไอเราก็ดีใจโอ้ยนึกว่าชมฉันชมชุด
ลูกชายน่ารักค่ะมา
คนเลยนั่น
พ่อเขาพ่อเขาก็ไปค่ะพ่อพ่อพ่อเก่าพ่อใหม่ไปหมดจ้ะอันนี้ยังไม่ได้
ว่างไงพี่ว่างว่าง
confirm การซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะอันนี้บอกให้ฟังซื้อ
ดาราดังอยู่
ร้านพี่นี่เหมือนอยู่ศูนย์กลางจักรวาลเลยรู้ไหม
ไปด้วยไหมคะแม่พากลับค่ะสั้นตะริอร่อยไหมครับเป็นยังคอยเอิ้นแต่สั้นตะริเพราะว่าเขาน่ะบ่อยากให้เอิ้นสั้นตุเพราะมีเพื่อนห้องเดียวกันน่ะชื่อเหมือนกันแล้วเอิ้นสั้นตุแล้วเขาสับสนเขาบ่เขาเขาบ่ค่อยมักเขาเลยบอกว่า
ว่าง แบบ
ให้เรียกสั้นตะริได้ไหม
ดารา
เอาย่ำได้สิขึ้นมาว่าตาตุหัตตะอีเมเตเลป้าบ่ได้ไล่
ดารา
TikTok ไม่เห็นลูกสาวแล้วลูกสาวกลับบ้านแล้วค่ะ ไปหาเพื่อน
แม่ห่อปอเปียะช่วยปะพี่วันนี้
เออ
พี่ห่อแล้วเหรอ
บอ
ขอบคุณค่ะที่เข้าร่วมนะคะ
ห่อไหม
บอ
อืม
ตักลิสะ
ไม่หอไม่หอ
นั่นเห็นไหม
มาแล้วจ้ามาแล้ว
เกือบกินไม่หมด จะสั่งหกชิ้นแม่บอกว่า
Reading
เอกี้อะไรเวตาเวตา
พัทวี welcome พัทวี how are you
เดี๋ยวแม่ต้องพาไปนู่นไปเก็บ
ขึ้นมาเลยเช่นกัน
บลูเบอร์รี่ โอ้ยแม่ม
อยู่ร้านอาหารจ้า
โอ้ขอบคุณค่ะ thank you
ต้องมี
Sulla on funny kuppi
ติ๊กตอกกลุ่มปะ
funny kuppi
สวยมากขอบคุณค่ะไหนชม
ต้องมีไปติ๊กตอกอะ
Ei oo mitään siellä.
ด้วยเพื่อน หน่อย
funny kuppi kato
Ja Juka laittaa TikTok.
se anna toi Sudan
ไม่เอา ยุพาเอวสาปูหุ
รายการ รายการแฉเอ้าเขาเจ้าก็สิเปิดก็เดี๋ยวเขาก็สิแชร์แล้วเมื่อเจ้าแตกบึ้มๆข่อยบ่ฮู้ว่าเวลาไทยเท่าใดเขาเจ้าเสียนเขาเปิดสาธารณะอยู่แล้ว รายการมดดำค่ะแซ่บบ่มันฮ้อนอยู่เดะนี่เพิ่นเฮ็ดแซ่บตัวเพิ่นขายปีละร้อยล้านอยู่ร้านนี้เพิ่นว่าสิขายเพิ่นบ่อยากขายเพิ่นมันท่าเว้าสิขายแสนหนึ่งบ่แม่นแสนบาทได้แสนยูโรเพิ่นบ่ขายดอกเพิ่นทำท่าเว้าซื่อคนอยากขายเขาบ่ได้เป็นจั่งซี้ดอก
Näytin.
แม่กลับไทยเรื่องของยังบ่แล้วแม่มื้อเจ้ามันเดือนหน้ากลางเดือนก็ยังบ่แล้วเพราะรู้แล้วคำนวณแล้วก็น่าจะไม่เสร็จเพราะว่าออฟออฟฟิศตรงนั้นมันเปิดเดือนหน้าวันที่สิบเก้าพุ่นน่ะโอ้คือสิอยู่โดนแท้บ่แม่นหยังเดะเงินหมดแล้ว <laughs> ไปหาเงินก่อน พี่พาเขาทำอร่อย ลูกค้าเพิ่นก็หลาย แต่ vihanneksia jää.
เนี่ยพอมันพอมันล้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะช้ำอย่างเงี้ย มันก็จะเละ มันก็จะเน่าเละ
มันเหมือนเปียกๆสะอาดแต่มันช้ำๆจริงๆนะพี่นะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ หัวใจค่ะ กุหลาบรูซ
ออนเน
ู
Onne tylsää veitsi.
รูซู
Joo.
อ้าว
Onneksi on tylsä veitsi.
อยากปักตะการปักบ่ได้มั้ยเจ้า
มามาไลฟ์สดด้วยกันมา
ก็อยากทำมาหากินอยู่กลับมาไทยแล้ว
เราจะได้ไม่เล่นยูเคมันขี้เกียจเล่น
Komia
คิดถึงแม่เนาะ
ยูเคไง
มาไทยวันไหน ยังบ่ฮู้จ้ะเพราะว่าเรื่องยังบ่แล้วตั๋วเครื่องบินยังไม่ได้ confirm ซื้อด้วยว่าเหตุผลว่าเอกสารเรื่องส่วนตัวยังไม่เสร็จ
ไม่เล่นยูเคไม่รู้จะคุยอะไรกับเขา ไม่
เป็นเดือนนากลางเดือนวันที่สิบเก้าเออเขาเปิดออฟฟิศตรง
Siinä on pinta se
นั้น
Mikä toi on?
Milloin se äsken vai?
อ่าอาสุดา
Täh?
Palo, ei se, palo se
Mikäs toi on toi?
Eilen sinä sai paljon, mutta eilen toisen päivän sai toi
Onks tossa
Joo.
ää,
varoitus.
varoitut. Mm.
Mutta se ei, se, sä, niin, sä niinku,
Ai kun lintu tuli vai?
Niin.
sait vaan varoituksen, että ei mitään.
Joo, mutta äiti, kun äiti siirtorahaa, äiti anna suora.
Säikähdin. Mä kato puhelinไง
ไม่ถาม
ที่ได้ดอกกุหลาบนี่ จักบาทแม่สิให้
Paljon se yksi sydän on?
En mä muista, mutta kun loppuu sitten äiti näyttää paljon toi sun tili, ei, äiti tili jäi.
เอ้ยวันนี้ มันทำไมมีแต่คนไลฟ์สดดูเยอะเยอะมาก
กลับค่ะแต่กลับตามหลังแม่ไปกับพ่อแน่ก็อาจกลับพร้อมกันเด้ก็ยังบ่รู้คือกันว่าสิอยู่ยาวบ่เราถ้ากลับพร้อมลูกพร้อมผัวบ่ผัวเก่าจ้า เห็นว่าผู้ใหญ่บ้านซื้อบ้าน ข้อยก็บ่รู้เขาก็ได้เว้าแต่นั้นแต่สิซื้อจักสิสร้างก็คือ อยู่ไสก็อยู่ได้ดอกข้อยข้อยบ่ได้ซีเรียสดอกเว้าซื่อ แต่ว่าฝนบ่ตกค่ะอัน ใส่หัวข้อยโอเคอยู่ ลูกสาวอยู่จังหวัดหนึ่งจ้ะได้แล้วซั่นติ รูซูขอบคุณค่ะ ข้อยบอกว่าดอกกุหลาบน่ะที่ได้จักสลึงจักบาทข้อยสิโอนข้อยสิย้ายเอาเงินออกให้ลูกข้อยโอ้ยเลียนี่มือเลยแสบหลาย Tulee fanikuppi lisää. ขอบคุณค่ะ
Mikä toi oli?
Tarkoita joku seuraa. Anna semmonen.
Äiti valkoinen hiuksia.
Se on highlight.
Ah.
สวัสดีค่ะ ไล่เอาม้วนเอาหัวมันจะโอ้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 ยสิฮอดร้อยก็ว่าฮอดร้อยนะเอ้า
Ruusu.
เอาใครให้มากกว่านี้ใครให้มากกว่านี้หนึ่ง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 อึกอึก ใครให้มากกว่านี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 ้ก็ตุ เย้
บ้า
ไม่บ้าได้ไงระหา เอ้าเอ้ยอุ้ยใครให้มากกว่านี้คะ ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าสองห้าเก้าสามโอเค
สวัสดีค่ะ
Onko toi kissa ja jäätelö hyvä?
Jäätelö on hyvä เมื่อ ไอศครีม jäätelö
Entä toi sydän?
ซูดาน
Vaihto.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสันติขอบคุณค่ะสันทรี
Kuinka?
ขอบคุณครับกีโตส
Mikä toi kissa?
Kissa on เมือด
Mikä toi?
ซูดาน
สวัสดีค่ะคุณแฟน
ตีมาตี
Jalkapallo.
โอ
Mikä toi on?
้ปีกนก โอ้ สันติ
สู้ได้ไหมเนี่ยก็ได้ดอกกุหลาบร้อยดอกแล้วเนี่ย
โอ้ยอยากได้หมวกก็ไม่อยากได้หมวกอยากได้ปลาฉลามอยากได้ปลาฉลามใครให้ได้ใครให้ได้โอ้ใครสิกาบงาม
บลาบลา
อ้นตัวอ่า มิตาตัวอิโซกาล่ะ
ได้ดอกกุหลาบกี่ดอกกันเนี่ย
มิตามิตาอิโซกาอิโซกาลาตัว
Ö.
แม่เรมิตานิมิออน
Hai.
ไฮ
ได้แต่บลาบลาบลา
Lego Shark.
หยุดหยุดเปลี่ยนมุมก่อน
อ่ะเจ๊
เสียงดังหน่อยนะคะ เสียงบ่ดังก็สิบ่ได้ยินโทรศัพท์ข่อยก็พ่อโทรศัพท์ข่อย
กินนิดเดียวพอเดี๋ยวอ้วน
โอ้ยเจ้า กับข้าวสองอย่างร่วมกันค่ะกินข้าวคือวัดพระวัดป่านี่เทร่วมกันโลดพระวัดป่า
กินกัน ไหม
Mikä toi on näyttää?
เออ อ้อยไม่เห็นลายแน่นไม่เห็นพึ่งขอบคุณค่ะว้าวตะวาริเนนไอตีปูหูอึกเสียนไอตีเอไซแต่หมเนนป้าละกินตัว
Mehiläinen.
อู้
Äh, mikä?
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันต่อต่อเข้าไปเห็นลองอกห้อนปานนี้ ปะ
Mikä toi on?
มิตาตัวมุสึกิ
Paljon.
มิตาเซโอเออเอเวลเตียตาปิตากาโสตัวคุณแม่ลงลูกตาลีเบ
Ei ainakaan.
แกชื่ออะไรนะจำแกไม่ได้นะ
ต้มหมี่
โตมิ โตมิ
Ei.
องกนุสุลโลมา
Oo.
อ่า โอ้จะเอาอย่างไม่ค่อยเนี่ย
ทำไม
ค่อยเดินไปไม่ได้ค่อยปล่อยลูกอยู่คนเดียวไม่ได้ มันห้ามห้ามให้เด็กอยู่คนเดียว
บ้า
จริงจริง จริง
ไม่ใช่นอกบ้าน
ไม่ใช่ก็คือให้เด็กเขาสแกนไงมันมีคนดูแลดูถ้าอยู่คนเดียวใช่วันนั้นอ่ะมันบล็อกค่อยเลยอ่ะ
หรอ
จริงไม่ได้ตลกเด้อบางคนไม่เข้าใจก็ตลกไม่ใช่จริงๆพริกจ้ะ
Morning my friend
อืม ม้อยแต่ระเบไกกี่เลยโกตะกักสิตอนนี้ พริกจ้า
เราต้องมอไซค์ไม่ว่างว่างว่าง
ชิลี เอออ๋อนี่คืออะไรเขียวไม่ค่อยไม่ค่อยได้เดี๋ยวขอบคุณหลายๆก็จะยกให้น้องสั้นตู่หมดนะคะ อ่ารางวัลที่ได้นะคะ รางวัลหรือของขวัญ
Now
มือว่านนี่ไปขายขวดได้ก็ใส่ออมสินให้อยู่แต่อีตุนสาดอยู่พอกับบ่ได้เฮ็ดงานใส่ออมสินให้โอ้มีแต่สนออายุแต่เลยว่าน้อง
Katso.
ฟะ
En mä, en mä näe.
<coughs> นะ น้องพูดภาษาไทยไม่ได้นะคะ
Ei siellä ole mitään englantilaisia.
น้องพูดภาษาฟินแลนด์กับภาษาอังกฤษได้ ค่ะ
Ne puhuu vaan Thaimaata.
อืมอืม
Tuli asiakkaat hakee
Mikä toi on? Kissa.
ใช่ใน ใน
lusikan tähän.
นี่ไงเขาบอกในไลฟ์น่ะต้องเด็กต้องเด็กต้องมีผู้ปกครองด้วยอืม
Mikä toi on? Para.
อืมอัมพาที
Fara.
thank you ขอบคุณมากเลยค่ะอุ้ยปื้มปื้มปีตีบ่ค่อยได้จังซี่เทื่อแต่ว่าอะไรเนี่ยไอตีเอฟก็ไกลซาดอะสำนะ
Mikä taas?
อืมมาอยู่มาอยู่อันบัดเมืองเขานอกขึ้นสิกิโลที่สี่ว้าวขอบคุณค่ะ
Kaksikymmentä.
เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะน้องจะได้หัดอ่านค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ออสสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ
ซันตู you so smart
ขอบคุณนะคะสำหรับ
and lovely
จ้ะ ตามีอันนู้นกัน
เป็นยังไงเนาะจ้าเมื่อคืนนี้นอนหลับฝันดีบ่สาวลี่เหนือ
Puhun toisen.
No,
สวัสดีเด่นเมื่อคืน
อืมอืม
mikä tämä?
น้องป่าเห็ดทำงานมากเมื่อคืน
Onko tämä hyvä?
อืม
หวานค่ะ Welcome user Hello how
Mikä toi on?
Ai niin, onko saatu kotiin eilen?
Puoli kymmenen.
อืมขอบคุณค่ะ
Onko paljon vielä?
หลับ
มากินขนมข่อยมันจะ
Oli aika paljon.
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการถูกใจไลค์นะคะแล้วก็หัวใจสีส้มด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ซันเตอรี่ I love you น่าก่อน
เอ็นดีก็เพิ่งเอาเห็ดมาส่งให้พี่สาวคนสวยเนี่ยค่ะคืนนี้ทำความ
ก็เตี๋ยว เอ่อเอิญเขาในได้ว่าซันเตอรี่เพราะว่า
Kuka? Äiti,
เอาเห็ดมาส่งให้พี่เขา
laita ylöspäin, niin näkyy,
เพราะลูกค้าเขาโทรมาเอา
mikä toi on.
ว่า
อืมอืม
ปากหวานหลายสาวลี่ร้อยเดี๋ยว
Mm,
อืม
mikä toi?
บ่งามหรอกจ้าบ่งามตื่นสวยซื่อๆตื่นสวยซื่อ
Oh, äiti, katso. Äiti, katso.
อร่อยจริงๆ
Onko sateenkaari hyvä?
ๆสวัสดีค่ะ
Äiti.
อืมอ้นหือบ่ะก็กี่ไร่อ่ะอ้นหือบ่ะ
ลีเพิ่งได้มาไลฟ์สดสักพักหนึ่งประมาณสิบนาทีขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจสีส้มค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
Ja voi lapsi <clears throat> alle ikäinen
ไลฟ์สดหรือเปล่า
C A I S N tarkistus.
Santtu, do you like Thai food?
Welcome
Yes.
ขอบคุณนะคะสำหรับพลังนิ้วนะคะขอบคุณมากมายนะคะจากพี่ออสเตี๋ยวเรือตั้งแต่
เดี๋ยวก็แช่เน็ตก็น่ามันจะลูกคอยอามคอยอามจอยมั้ง
Mikä toi on, äiti?
ขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณค่ะ
Aa,
ไม่ต้องสิ
yksi.
ดอกกุหลาบกับรูปอะไรมันไก่ Hello ซันเทเรีย
ขึ้นไลฟ์สดตะกี้เนี่ยเอ้ยเงียบจังเลยเพื่อนหายก็เลยอ๋อลองแชร์ไปเผื่อเผื่อฟุกเผื่อพี่จะมา
อืมเดี๋ยวไป
ใจจังเลยที่พี่มาไม่งั้นเงียบ
แช่เน็ตกัน
อายเขาเขินเล่น พี เค เลย
โอเคซันตูว่ากระสุนตั้งมา
Siellä Tommi.
เพื่อนๆทานข้าวเที่ยงหรือยังเอ่ย
Niin.
Thaimaassa paljon ihmisiä on H I V.
ที่นี่สิบโมง เช้าสี่สิบเอ็ดนาที
Joo.
H I V nuorille.
พอดี โซยแต่กาแฟตั้งแต่
Mutta hiljaisemmalle.
นี้โอ้ย Happy birthday to you นะคะพี่
Onko sulla joka kerta niin?
เนี่ยเอาตัว
เปา ขอให้สุขสมหวังนะคะมี
ไปกระสุนนะมึง
Neljätuhatta Bangkokki.
อวยพรให้มี
Mitä se?
ที่มีแต่ความยินดีและก็มีความสุขมากๆนะคะ
Kolme tuhatta kahdeksan
สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง
Pattayalla.
Joo.
ค่ะ
Täällä toinen.
Missä sinä tiedät?
En tiedä.
Mitä se?
ความยินดีค่ะด้วยความยินดี
Joo, uutiset sanoo. Sitten tämä pohja on paljon.
คืออะไรอ่ะ
H I V
ขอบคุณสำหรับการแชร์ไลฟ์นะคะ ขอบคุณมากมาย
เอช ไอวีไง เป็นเอดส์ไง
Oho, sieltä tulee joku.
โยอาราปุโหสนาตามะเอมาเตียดอังเสียเกียร์เตีย
ทักทายพี่เปานะคะเดี๋ยวก้อย
Mitä?
เยอะมากภาคเหนือเยอะแล้วก็อ่า
Terve.
Kiitos.
สารคาม สวัสดีครับ
Moi, Markku.
ก็โปรโมทด้วยยังไงเพราะว่าช่องลีก็ยังไม่ไม่ไปถึง
สารคามเออ
สารคามติดเบอร์หนึ่งกับภาคอีสาน
ไหนเลย
อือฮะ
ขอบคุณค่ะพี่เปาสำหรับดอกกุหลาบหอมๆนะคะ
อืม พาวิราช
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
พาวิราช
Terve.
พาขอบคุณครับขอบคุณครับลูก
ตอนนี้ลีก็อยู่ร้านอาหารไทยนะคะอยู่ปากซอย
ขอบคุณครับ
Mikä toi?
แปดรอบ
กำลังขึ้นไปขายของ
Toi.
ใช่
แล้ว
ป้าละกินตัว
Aha. Mikä toi on, missä on sydän tälle?
ขอให้ขายเฮงๆปังๆนะคะคุณโก
อืม
ขอให้ลูกค้าเยอะๆนะคะพี่ค่ะ
Onko se...
อ้า
Ei.
No niin.
ตกใจ
Markku tuli pelaa TikTok.
Joo.
กาบงามจ้ะ
Aika lämmin keli.
On ihan mukavia kelejä silleen, kun ei tarvitse mitään tehdä.
กาบงาม จ้ะ โอ้แม่ ก็ให้ลูกข่อยไปใส่ออมสิน
ตีสองนี่แหละพี่อยู่เป็นเพื่อนกับลีลีก็นอนดึกเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ขอบคุณนะคะคุณโกขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับของขวัญ
อืม อืม
Mm.
นะคะ
ไม่สบายจ้ะอืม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 
ไม่นอนดึก
No.
ก็ต้องเตรียม
ใครให้มากกว่านี้นะโอ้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 
Liian kuumia kalastelee kiinni.
ตีสี่กว่าๆ
Joo.
มากาแฟกาแฟแล้วก็ออกกำลังกายออกกำลังกายก็ตอนนี้ก็อาจ
ท้องกระเพื่อบพุ่นแล้ว
เสร็จก็เอานี้อาบน้ำแล้วก็มาส่ง
Kaksisataa. Yli.
ให้พี่สาวคนสวยอยู่นี่ค่ะอยู่ร้าน
Ei mitään.
Santeri näytä, mitä äiti opettaa eilen.
เพราะว่าแต่เช้า แต่เช้า
Nyt nostaa sitä saa enemmän เร็ว
Kaksisataa. Ei, en.
เร็วเร็วเร็ว
ปอเปี๊ยะนะคะน้อง
เร็วเร็ว
En.
รอทำไส้ค่ะไส้ปอเปี๊ยะ
เหงื่องอเลย
Mä en tiedä mitä tanssi.
ไม่มีอะไรมากมายนอกจาก
Dancing äiti opettaa ขอบคุณค่ะหนึ่งดอกสองดอกครึ่งดอกแล้วก็ขอบคุณนะครับ ที่มีน้ำใจให้เราบอแมนมา
มันสมุนไพร
แบบสะสมแม่มูเจ้าพอเก็บไว้บางน้อยๆนี่แหละ
ปอเปี๊ยะ
บางน้อยๆพอพอมันบ่ค่อยมีเงิน แม่มันมีเงินอยู่
Kiitos.
ไส้
Joo.
ไข่ที่
Joo, aika lämmin keli tuolla kyllä.
คือปอเปี๊ยะปอ เปี๊ยะเยอะ
กุหลาบ Ruusu
สำหรับการแชร์
ภาษาฟินแลนด์เขาเรียก ว่า ruusu
Kävin tuossa sunnuntaina, juman kautta, että oli kuuma.
ไม่หลายนะ
Yksi ruusu sanoo ruusu, mutta kaksi ruusu mitä sanoo?
Oliko mitään?
Muutamia ahvenia mä sain siitä.
Ruusu.
Kaksi ruusua.
Kaksi ruusu. Kun mo
Kaksi ruusua.
Kivikolta siitä.
niin kun ruusu
Sieltä.
Keskeltä.
ruusu ah oikein.
Öö, ruusua.
Mutta kun paljon paljon mitä sanoo?
Missä on se sieltä uimarannan
Ah, paljon. Niin, ruusuja.
päästä.
Niin se on, niin
Ruusuja.
Sieltä,
Ja ruusua.
se on joo.
siellä, mutta sen,
Kaksi ruusua
Ruusua.
sen
ja sitten kolme ruusua
อ่า
mökkisaaren takana siitä,
ja
Joo.
se ei
อืม
neljä ruusua ja sitten
uimarannan puolella, vaan siis siinä on sellainen kivikko, mikä näkyy.
jos, mutta jos sä nyt viisi ruuse, ruusuja,
Näkyy niin siitä, siitä.
ei, se ei onnistu.
Kyllä saa.
Ei tuu.
Juu.
พี่เขาก็ถามว่ากิโลแล้วเท่าไหร่ครับพี่
Kaikki iloinen heidän anna Santeri.
เมื่อคืนนี้ที่เล่น
Mm.
TikTok อยู่โน่นสิบสอง L
Mm.
ร้านนี้ขายถูกๆค่ะถูกทุกอย่างค่ะแล้วก็
Mikä toi?
Se kertoo.
ทุกอย่างมีคุณภาพทั้งอาหารทั้งทั้งพวกผลไม้ทั้งทั้งเห็ดอะไรแบบนี้เพื่อนๆสั่งหาทานได้ค่ะแต่คงไม่ส่งไปถึงเมืองไทยหรอกแค่นี้ก็จะเน่าอยู่แล้วค่ะใช่ไหมใช่ไหม
Mikä? Äiti.
สิบสอง L ห้าร้อยกว่าบาทใช่ไหมพี่ถ้าส่งถึงเมืองไทยประมาณห้า ร้อยกว่าบาท
Kyllä meillä nyt tiukkostakin, mutta
ใครพูดอะไรเมื่อกี้มันเข้ามา
ei melkein osunut.
Joo, ei se osunut.
Mikä syy?
Se on
Lahdessa pikkasen sato vettä
varoitut.
Joo.
ja
Miksi?
se, se meni tota, no vissiin vähän ohi, että se meni tuosta
No TikTok on tämmönen TikTok น่ารัก söpö TikTok ihan
Mäntsälän ja Pertunmaan.
เตือนอีกแล้ว What is your
Joo.
Se meni tuolta vähän tuolta.
name? Who?
Sitten
my my name my name is Nok
Niin, se meni ohi tuolta.
and you
näkyy tukka sitten vähän niin kuin molemmin
you
Laske.
puolin menee.
Joo, joo, se ei osunut tähän Salpausselkään.
Santeri.
Se jytisi vaan sieltä tää ulkopuolelta.
Ja toi nyt pystyy lah ei. Ei
เตือนอีกแล้วมึงจะค่อยๆลงเด้อเตือนแล้วมันเสียงแทรกหลาย คน
Miksi ei pysty lahjoittamaan?
กู้เลยยกกูแอน